โอเคครับผม บันทึกหรือยังเนาะแป๊บนะแป๊บนะจ๊ะ โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะครับ ผมมองไปตรงไหนวะเนี่ย กล้องมันไปทางนี้ผมก็เลยมองมองผิดมุมมาวะเนี่ย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ ไม่ต้องมองไม่ต้องมองหน้าผมก็ได้นะครับ ฟังแค่เสียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้คือคลิปทำนายดวงความรักสำหรับชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ น่าจะ พอสมควรแล้วเป็นเวลาพอสมควรแล้วที่ผมได้ ออกมาสู่ YouTube นะครับ แล้วก็ออกมาทำนายดวงนะครับ ซึ่งผมก็ จะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อนะครับ ถ้าเบื่อเมื่อไหร่ก็คงเลิกทำ แต่ว่าตอนนี้ เข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คลิปนี้คือคลิปทำนายดวงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับดวงความรัก ราศีกรกฎ ไม่อิงลัคนานะครับ คุณเกิดเดือนไหนคุณก็ดูคลิปเดือนนั้นไปเลยเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ อย่าเชื่อสิ่งที่หมอดูพูด แต่จงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ การเชื่อมั่นในตัวเองดีที่สุดคำทำนายของหมอดูไม่ว่าจะทำนายออกมาดีหรือร้ายแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นหมอดูท่านไหน แต่ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองอันดับแรกก่อนคำทำนายคำทำนายจะแย่แค่ไหน เราก็ไม่ต้องใส่ใจ หรือว่าถ้าคำทำนายมันดี เราก็ใช้เป็นไกด์ในการดำเนินชีวิต หรือว่าใช้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการเดินทางของชีวิตต่อไปนะครับ ไม่มีใครมากำหนดเราได้นะครับ ไม่มีหมอดูหน้าไหนมากำหนดเราได้ นอกจากเรากำหนดชีวิตเราเองนะครับ รับฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับ รับฟังแบบขำๆสนุกสนานก็ได้ อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปเนาะ ครึ่งปีแรกของชาวราศีกรกฎสำหรับดวงความรักนะครับ ดูไพ่ซิ จำนวนไพ่ที่ผมหยิบออกมานะครับ คือเดี๋ยวบอกก่อนนะครับ บอกก่อน ฟังนะฟัง ต้นร้าย แต่ปลายผมคิดว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ ฟังให้จบนะครับ ฟังให้จบ คือผมได้ไพ่ชุดแรกๆออกมาเนี่ย มัน มัน มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงภาวะของชาวราศีกรกฎที่ ล้มเหลวมานะครับ ฟังให้จบนะครับ ฟังให้จบ มัน มัน มันมี มันมีส่วนดีอยู่ตอนจบนะ มันเหมือนกับว่าพอเข้าปีหกสองเนี่ย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย มันเหมือนกับชาวกรกฎเนี่ย เจ็บจากอะไรมา หรือว่าเจ็บปวดทรมานใจทุกข์ใจ หรือว่าเศร้าหมองโดดเดี่ยวจากภาวะอะไรมา ไม่ว่าจะเป็นภาวะของการเลิกลากับใครสักคน หรือว่าความรักที่ล้มเหลว หรือว่าความรักที่ไม่มีความสุข หรือว่าต่อให้บางคนเนี่ยไม่เคยได้ เลิกลากับใคร หรือว่าต่อให้บางคนโสดด้วยซ้ำ ก็เป็นการโสดที่แบบ เหงาหงอยอ่ะคือคือคนอื่นเขามีแฟนกันหรือว่าเพื่อนฝูงเราเขาก็มีแฟนมีคนรักกันเนี่ยแต่เราโดดเดี่ยวผ่านปีหกหนึ่งมาอย่างเศร้าหมองและโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวเดียวดายคบใครชอบใครเขาก็ไม่ชอบตอบหรือว่าชอบเขาแล้วเขาก็มาคบกันแค่แป๊บเดียวเขามา หลอกเราหรือว่าเขามาอยู่กับเราแค่แป๊บเดียวมีความสุขแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วเขาก็ไปหรือว่าหมดบุญหมดกรรมต่อกันก็เลิกกันไปคือเราก็กลับกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวข้ามปีมาจนสู่ปีหกสอง เหมือนกับเป็นคนที่เจ็บช้ำมา และหรือบางคนน่ะก็อาจจะ ไม่ได้เลิกกันแต่ว่ามีความรักที่ไม่ค่อยมีความสุขนักในชีวิตคู่แล้วก็มันมันมันต่อยอดจากปีหกหนึ่งมาเนี่ยมันยาวมาจนถึงปีหกสองเป็นภาวะที่เจ็บช้ำเป็นภาวะที่ไม่สบายใจหรือว่าไปชอบคนที่มีเจ้าของหรือว่า เป็นภาวะรักซ้อนรักสามเศร้าที่ฝังแน่นยาวนานมาจนถึงปีหกสอง พูดง่ายๆคือคุณไม่มีความสุขในความรักที่ผ่านมาและหรือแม้กระทั่งเข้าสู่ปีหกสองเนี่ยผ่านจากปีหกหนึ่งเข้าสู่ปีหกสองเนี่ยคุณก็ยังมีความรักที่เป็นทุกข์หรือว่ามีความทุกข์ใจในเรื่องความรักหรือมีความหวาดกลัวถ้าคุณเพิ่งเลิกกับใครมาคุณก็ยังหวาดกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหรือแม้กระทั่งคุณมีผัวคุณมีเมียคุณมีแฟนเนี่ย ไม่ได้เลิกกันแต่ครอบครัวความรักไม่ค่อยมีความสุขนักหรือว่ามีแต่การหลอกลวงมีแต่การปิ้นป้อนหรือผัวไม่ดีผัวขี้เมาผัวเจ้าชู้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่งบอกถึงภาวะจิตใจของคุณนะแล้วยิ่งราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่อ่อนไหวคือถ้าถามว่าราศีมีนเนี่ยอ่อนไหวไหม ราศีตุลเนี่ยอ่อนไหวไหม ราศีกรกฎก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับเออคือแบบอ่อนไหวเจ็บปวดง่าย จิตใจ อะไรมากระแทกนิดหน่อย คิดไปไกลละมันเหมือนกับคล้ายๆกับกระต่ายตื่นตูมเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราจะไปว่าเขาว่าเป็นกระต่ายตื่นตูมก็ไม่ได้บางทีเนี่ยเขาอาจจะคิดเผื่อ เผื่อกันให้ตัวเองไม่เจ็บไงเออเข้าใจไหมคือเหมือนกับว่าคิดไปก่อนนะเพื่อให้เป็นเกราะกำบังให้ตัวเองไม่ต้องเจ็บปวดแต่ว่ามันกลับกลายเป็นดาบสองคมที่มาทำร้ายจิตใจเราทั้งๆที่สถานการณ์บางอย่างมันยังไม่เกิดขึ้นแต่เราคิดไปก่อนแล้วเราระแวงไปก่อนแล้วเรากลัวไปก่อนแล้วเรา วิตกไปก่อนมากมาย ภาวะของคุณมันเลยกลายเป็นภาวะของความเศร้าหมองและยิ่งถ้า เป็นคนที่แบบเจอความรักที่บอบช้ำมาในช่วงปีหกหนึ่งเนี่ยมันยิ่งหนักมันยิ่งเจ็บปวดหนักมันยิ่งกลัวหนักมันยิ่งเครียดหนัก แต่ แม้สถานการณ์มันจะไม่เอื้อหนุนไม่เกื้อกำ แม้ว่าสถานการณ์มันจะไม่เอื้อหนุน ไม่ไม่ ไม่เกื้อหนุนตบปาก สถานการณ์มันจะไม่เกื้อหนุนไม่เอื้ออำนวยนะครับลิ้นพันกันต้องใส่ที่หิวแล้วง่วงนอนด้วยตอนนี้นะครับ <laughs> ไม่เกื้อหนุนไม่เอื้ออำนวยกับเราก็จริงแต่ผมคิดว่าคุณน่าจะเอาชนะและฟันฝ่าไปได้เพราะไพ่ภาพรวมเนี่ยมันมี แม้ว่ามันจะมีไพ่อึดอัดไพ่เหน็ดเหนื่อยไพ่ลำบากใจไพ่ไม่สบายใจอุปสรรคที่เข้ามาในความรักความกดดันมีเข้ามาหลายใบแต่บทสรุปสุดท้ายของไพ่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดตอนหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวพูดถึงไพ่ใบใบต่อๆมาที่จะบ่งบอกถึงอุปสรรคก่อนนะครับ อุปสรรคในความรักก็อย่างที่ผมบอกไงตัวคุณอะมันมีอยู่แล้วมันมีดั้งเดิมมันมีอุปสรรคในความรักอยู่แล้วแม้กระทั่ง ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยสวยหรูแค่ไหนมีผัวรวยแค่ไหนมีแฟนดีแค่ไหนหรือว่าความรักมันอบอุ่นแค่ไหนในช่วงที่ผ่านมาแต่มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างในบางคนนะที่ยังมีอะไรในจิตใจอยู่ที่มันรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขร้อนรุ่มใจ สถานการณ์ความรักอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากมายกับเรื่องความรักที่จะเจอในปีหกสองนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันจะมีอะไรถาโถมเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมัน พอจะก้าวเดินเนี่ยมันเหมือนกับติดอะไรสักอย่างพอจะถอยหลังเนี่ยมันก็ติดเหมือนกันคือมันเหมือนกับเดินหน้าก็ติดถอยหลังก็ติดอยู่เฉยๆก็ติดอยู่เฉยๆก็กังวลคิดมากอีกเพราะไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีจะถอยหลังหรือเดินหน้าแต่พอคั้นจะเดินหน้ามันก็ติดปัญหาและอุปสรรคบางอย่าง ถอยหลังก็ถอยไม่ได้บางคนถอยหลังอยากจะถอยแต่ก็ถอยไม่ได้คืออาจจะรักเขาอยู่ถอนตัวไม่ขึ้นถอนตัวไม่ได้อะไรเงี้ยเออ ความอึดอัดมีแน่นะครับความไม่สบายใจมีแน่ในช่วงปีหกสองในช่วงครึ่งปีแรกแต่ ไพ่ชุดสุดท้ายซึ่งเป็นไพ่บทสรุปเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าบางคนเนี่ยผ่านไปได้หรือบางคนเนี่ย ผมพูดเป็นเป็นเป็นสถานะเลยนะผมพูดเป็นสถานะเลยนะคือถ้าบางคนโสดเนี่ย ไม่ว่าจะโสดกับการเลิกลากับใครมาหรือว่าโสดจากการที่โดดเดี่ยวมานานหรือว่าโสดจากการที่ตัดใจจากใครสักคนเนี่ย อุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาคือความเหงาความโดดเดี่ยวความเปล่าเปลี่ยวความเดียวดายทุกสิ่งทุกอย่างกระหน่ำซ้ำเติม จะหาคนรักคนใหม่ก็ยากเพราะว่ายังกลัวอดีตที่ผ่านมายังหลอกหลอนอยู่แต่ผมเชื่อว่าภายในครึ่งปีแรก มันน่าจะมีอะไรสักอย่างมาจรรโลงหัวใจคุณหรือว่ามาช่วยซ่อมหัวใจคุณหรือว่าคุณอาจจะได้พบรักใหม่พบคนใหม่พบคนดีๆหรือว่าเริ่มตกหลุมรัก คนใหม่ๆหรือมีใครใหม่ๆสักคนหนึ่งวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่เหมือนกับเป็นน้ำทิพย์มาชโลมให้หัวใจคุณตื่นขึ้นมาอีกครั้งจากดอกไม้ที่มันเหี่ยวเฉากำลังจะตายแล้วแต่ก็มีน้ำมีปุ๋ยมาหยอดให้คุณฟื้น จากการที่คุณใกล้จะตายแล้วภาวะแวดล้อมมันเหมือนกับคุณอยู่กลางทะเลทรายไม่มีอะไรเลยแต่อยู่ดีๆคุณเดินไปเห็นเดินไปอีกนิดนึงใกล้จะตายแล้วคลานไปอีกนิดนึงใกล้จะตายแล้วเฮ้ยโอเอซิสเจอโอเอซิสคุณก็ฮึดฮึดเฮือกสุดท้ายคลานไปหาโอเอซิส โอ้โหคราวนี้เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ เออมันน่าจะมีโอกาสแบบนั้นเหมือนกันนะเพราะว่าไพ่ชุดกลุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่บทสรุปเนี่ยคุณเข้าใจไหมไพ่มันจะมีสามกลุ่มกลุ่มแรกคือตัวคุณกลุ่มสองคือสถานการณ์กลุ่มสามคือ บทสรุปมันมีไพ่ความรักขึ้นมันมีไพ่พบรักขึ้นมันมีไพ่การมอบความอบอุ่นพบมอบความสุขในความรักสิ่งที่ดีๆมันมีไพ่ชุดนั้นขึ้นมา ในบทสรุปผมผมเลยคิดไงว่าเออเฮ้ยน่าจะเป็นต้นร้ายปลายดีหรือบางคนเนี่ยถ้ามีปัญหาความรักจริงๆเนี่ยถ้ายังไม่ได้เลิกกันนะคือปีตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีหกหนึ่งก็ยังไม่ได้เลิกกันก็ยังคาราคาซังกันอยู่เนี่ยมันก็ยังมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่แหละแต่ว่าบทสรุปสุดท้ายเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยผมคิดว่าคุณน่าจะยังอยู่ด้วยกันได้เพราะรัก เพราะรักและผูกพันเพราะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ อธิบายไม่ได้ถ้าไม่ได้เจอด้วยตัวเองนะครับเออแต่ผมเห็นไพ่แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยอุปสรรคมากมายแค่ไหน มีเรื่องมากมายแค่ไหนเราอยู่กันได้เพราะอะไรเพราะรัก เออเพราะรักทำให้เราอยู่ด้วยกันได้และบางทีเนี่ยอาจจะมีช่วงจังหวะเวลาที่เราได้ปรับความเข้าใจกันหลังจากที่เผชิญปัญหากันมาแสนนาน หรือบางคนก็ ตัดสินใจที่จะอยู่เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่อดำรงให้ครอบครัวอยู่ต่อไปเพื่อให้ลูก ไม่กำพร้า เนี่ยสิ่งนี้ก็คือความรักที่คุณอยู่ก็เพราะรัก อ่าลองจับมือกันลองปรึกษากันอีกทีนึงว่าจะเอาอย่างไรต่อเราจะอยู่ด้วยกันเพราะความรักเพราะลูก สิ่งนี้ก็คือความรักเช่นกันอันนี้ผมพูดถึงกรณีของครอบครัวที่ที่มีปัญหานะอ่าแต่สำหรับคนที่แบบเป็นแฟนกันเป็นอะไรกันเนี่ยมันก็ น่าจะลบกันหลายขบวนท่าหน่อยนะก็จะมีปัญหาอะไรขัดแย้งมีการปะทะคารมมีอะไรมากมายหลายอย่างหลายอย่างหน่อยแต่ว่า เชื่อว่าถ้าคุณยังคบกันมาได้ในสถานะแฟนแล้วยืดยาวมาจนถึงปีหกสองก็ยังจะเจอปัญหาบางอย่างเข้ามาถาโถมอีกแต่สุดท้ายแล้วคุณก็น่าจะยังได้คบกันต่อไป เพราะคุณใช้ความรักเอาชนะทุกอย่าง อ่า ความรักเอาชนะทุกอย่างประโยคนี้เหมือนเอามาจากหนังเรื่องอะไรนะเหมือนเคยฟังมาจากหนังเรื่องอะไรนะ ไม่รู้นะแต่แต่แต่ชอบอะนะแล้วมีอีกเรื่องนึงที่ผมชอบดูเคยไม่รู้ว่าใครเคยดูมั้ง The Village นะ The Village หมู่บ้านสาบสยองอะหมู่บ้านสาบสยองไปหาดูซะนะครับประโยคสุดท้ายประโยคที่ที่พ่อของนางเอกพูดอะโอ้โหกินใจผมมากนางเอกตาบอดนางเอกตาบอดมองอะไรไม่เห็นเลยแต่ พระเอกโดนแทง ก็เลยนางเอกก็เลยอาสาที่จะไป เอายาในเมือง คนในหมู่บ้านบอกว่าส่งลูกตัวเองไปได้ยังไงโง่หรือเปล่า พ่อพระเอกบอกว่า เธอมีความรักช่วยนำทาง โอ้โห ขนลุกดูดิขนลุกทั้งตัวลุกทั้งตัวเลยดูดิ จริงๆความรักมันชนะทุกอย่าง ถ้าคุณยังรักกันอยู่ไพ่ของคุณเนี่ยมันต้นร้ายปลายดีผมคิดว่าในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ย น่าจะฟันฝ่าและเอาตัวรอดได้ถ้าบางคนโสดก็อาจจะต้องกดดันหน่อยแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะพบใครสักคน <coughs> ขออภัยครับ และอาจจะพอสานต่อได้นะครับส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยอีลุงตุงนังหน่อยแต่ว่าน่าจะอยู่ด้วยกันต่อไปเพราะความรัก ส่วนคนที่ เพิ่งคบกัน ก็อาจจะต้องสู้กันหน่อยหลายกระบวนท่าสู้กันหลายๆเรื่องหน่อยแต่ก็น่าจะได้คบกันต่อไปยืดยาวนะครับใน แค่ช่วงครึ่งปีแรกนะนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยก็ค่อยไว้ว่ากันในช่วง หลังจากเดือนมิถุนาปีหกสอง หกสองไปแล้วนะถึงค่อยมาทำนายอีกทีนะครับอ่าแต่ในช่วงครึ่งปีแรกก็ตามนี้นะครับเนาะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับหมอดูเริ่มสะอึกนะ สงสัยจะหิวข้าวแล้วด้วยนะตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วยเนี่ยหิวข้าวกินรอบดึกต้องหามาม่าโซยซะหน่อย ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับและขอให้ปีหกสองเป็นปีที่ดีสำหรับความรักสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ